เปิดประตูความรู้สู่เคมีแบบดิจิตอลเทคโนโลยี การจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ sub-shell จัดทำโดยนางสาวชยดา บุรวนินทร์ เลขที่ สามสิบหก ม.สี่ทับหนึ่ง การจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ sub-shell นะคะ หลักการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ sub-shell นะคะ สามารถจัดได้แบบสามารถบอกหมู่บอกคาบได้นะคะ หลักการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะ ก็คือจะเป็น S P D F ค่ะ S นะคะ สามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้สองตัวค่ะ ก็คือได้เต็มที่คือสองตัวนะคะ P สามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้หกตัวค่ะ D คือสิบตัว F คือสิบสี่ค่ะ ก็จะเป็นหลักการจำก็คือ S P D F นะคะ สอง หก สิบ สิบสี่ ค่ะ ก็คือจะจำแบบนี้เลยค่ะ S P D F แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นการแบบว่าที่ให้เราแบบจัดเรียงอิเล็กตรอนได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือเราจะต้องผ่านสามเหลี่ยมมรณะอันนี้ไปให้ได้นะคะ ก็คือแบบเราจะต้องแบบเริ่มต้นด้วยที่ หนึ่ง เอส สอง นะคะ แล้วก็ไปต่อ สอง เอส สอง ก็คือจะเป็นเส้นทะแยงนะคะ แล้วก็ สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง สาม ดี สิบ แล้วก็ต่อได้ที่ สี่ พี หก ห้า เอส สอง สี่ ดี สิบ ห้า พี หก หก เอส สอง สี่ เอฟ สิบสี่ ห้า ดี สิบ หก พี หก แล้วก็ เจ็ด เอส สอง นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ เราจะเรียงอิเล็กตรอนนะคะ เราจะดูที่เลขอะตอมค่ะ ก็คือเลขข้างล่างนะคะ อันนี้จะเป็นเลขอะตอม สิบเอ็ด นะคะ ก็คือเราจะเรียง หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง ก็คือเราจะมีอิเล็กตรอนทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ แล้วก็เรียงต่อให้ครบ สิบเอ็ด ค่ะ ก็จะเป็น สอง พี หก สาม เอส คือมี สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ เราจะต้องทำให้ได้ สิบเอ็ด สาม เอส สอง ช่อง S นะคะ มันสามารถบรรจุได้เต็มที่คือ สอง ตัว แต่ว่าเราจะทำให้มันเป็น สิบเอ็ด ก็คือเราจะเขียน สาม เอส หนึ่ง นะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นอิเล็กตรอน สิบหก เลขอะตอม สิบหก ค่ะ จะเรียงอิเล็กตรอนก็คือ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง แล้วก็ สาม พี อันนี้ข้างหน้านะคะ เราจะได้ทั้งหมด ตรงนี้นะคะ สอง บวกหก บวกสอง บวกสอง นะคะ จะเป็น สิบสอง นะคะ แล้วก็เราขาดอีก สี่ ตัว จะได้เป็น สิบหก ก็คือช่อง P นะคะ มันสามารถใส่ได้ หก ตัว ดังนั้นบรรจุเต็มที่คือ หก ตัว ดังนั้นนะคะ เราก็สามารถใส่ตรงนี้ได้ เพราะว่าเราขาดอีก สี่ ตัว เราก็เขียนเลขสี่ไปนะคะ วิธีการบอกหมู่บอกคาบนะคะ อันนี้เราต้องทำแบบนี้ให้ได้นะคะ จำหลักการให้ได้ก็คือ ตรงนี้จะเป็นของ S นะคะ ตรงนี้เป็นของ P ตรงนี้เป็นของ D นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นของ F ค่ะ ก็คือ transition นะคะ หมู่ S นะคะ ก็จะ ก็จะแบบมี เอิ่ม ตั้งแต่ เอส หนึ่ง เอส สอง หมู่ P จะเป็น พี หนึ่ง พี สอง พี สาม พี สี่ ไล่ไปจนถึง พี ห้า พี หก เลยนะคะ แล้วก็ส่วน D จะเป็น ดี หนึ่ง ถึง ดี สิบ ค่ะ F ก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสี่ เลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ อันนี้เราก็จะดูที่เลขอะตอมเหมือนเดิมค่ะ เลขอะตอมนะคะ สิบหก เราก็จะจัดเรียง ก็คือ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง แล้วก็ สาม พี สี่ นะคะ วิธีการดูหมู่นะคะ เราก็จะดูที่ตัวสุดท้ายค่ะ ว่ามันลงท้ายด้วยอะไร อันนี้ก็คือลงท้ายด้วย สาม พี สี่ นะคะ สาม พี สี่ มันจะอยู่ใน ในหมู่ P ก็คือหมู่ที่หกนะคะ อันนี้จะเป็นหมู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็อยู่ในหมู่ที่หกค่ะ ก็เลยหมู่อยู่ในหมู่ที่หกค่ะ ส่วนคาบนะคะ เราจะดูเลขข้างหน้าว่าเลขตัวไหนมากที่สุดนะคะ ซึ่งในข้อนี้นะคะคือเลขสามมากที่สุดค่ะ ก็เลยตอบเป็นคาบที่สามค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็จะดูที่เลขสามสิบแปดค่ะ ก็จะเป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง สาม ดี สิบ สี่ พี หก แล้วก็ ห้า เอส สอง นะคะ ก็คือลงท้ายด้วย สอง เอส ค่ะ มันจะมีก็คือ หนึ่ง เอ กับ สอง เอ นะคะ ลงท้ายด้วย สอง เอส ก็จะเลยอยู่หมู่ที่ สอง เอ ค่ะ เลยเลขที่มากที่สุดคือเลขห้าค่ะ ก็เลยอยู่ค่าที่ห้าค่ะ ขอบคุณค่ะ